เนี่ย พอใจเรามันว่างๆเนาะทำใจว่างๆไม่ต้องติดอารมณ์อะไรนะกระทบประสาทไม่ต้องสนใจอะไร มันก็เลยไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนก็เลยเดินเข้าไปในนี้ได้ นะเดินเข้าไปในภูเขานี้ได้ ก่อนหน้านั้น มีสัญญา นึกถึงความจำที่เคยอยู่ร่วมกันกับนาง มโนรามา คือ เขาฝากแหวนไว้กับพระฤาษี ว่าถ้าพระสุทนมาที่นี่ ให้เขาส่งแหวนนี้เข้าไปนะพอดีเขามาตักน้ำหรือเขามาอะไรต่างๆเนี่ยเขาเลยทิ้งแหวนนี้เข้าไป นางมโนราก็นึกว่าจำได้ แสดงว่าพระสุทนเข้ามาถึงบริเวณเขาไกรลาสนี้แล้วอย่างเนี้ย ก็คือคล้ายๆว่า คนเราน่ะ ภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าการทวนอารมณ์ เวลาเราปฏิบัติธรรมเราเคยได้อารมณ์พอเราเกิดท้อแท้ใจในทวนอารมณ์เราเคยได้อารมณ์นะ เคยรู้รูปนามเป็นแบบนี้อย่างเนี้ยอย่างน้อยๆบางทีก็ทวนคำสอนครูบาอาจารย์ที่เราประทับใจ นะหรือบทเพลงพระอรหันต์พุทธภาษิต พุทธวจนะต่างๆขึ้นมาในใจ ระลึกรู้นะ มันก็จะเกิดปีติเกิดความเอิบอิ่ม แต่นี่เขาเรียกว่า จำได้แหวนเคยสวม อันนี้แหวนนางมโนราฝากมาแล้วใส่เข้าไป ไปกับเวลาเขาไปอาบน้ำ นะ ไปอาบน้ำปรากฏว่าเทออกเอ้าเห็นแหวนเนี่ยก็คือ ใจเราน่ะ เราจะเห็นภาวะที่มันปกติอยู่ก็มี นะ ใจเราลึกๆเนี่ย มันอยากมีความปกติอยากสวมใส่ความว่างความสงบอยู่ แต่มันไหลไปตามอารมณ์มันเพลิดมันเพลินแต่พอนึกถึงสัญญาเก่าเราไปคิดอะไรเห็นไหมเวลาเราจะนอนน่ะเราอยากทำให้ใจมันสงบถ้างั้นมันนอนไม่หลับนะ ดังนั้นเหมือนกับว่าเราต้องสวมแหวนอะไรสักอย่างนางมโนราเป็นสัญลักษณ์ละ เริ่มเจอบ้างละ มีหวังละ มโนราอยู่ใกล้ๆนะฮะใจเหมือนมันสื่อสารกันได้กับความปกติเนี่ยกับความสงบ อีกหน่อยคงตามทันบ้านเราเรียกว่ามันเกิดปีติขึ้นมานะเริ่มจับอารมณ์ได้ จับอารมณ์จับตัวรู้เนี่ยมันเริ่มติดอยู่ที่มือแล้วในมีแหวนมีอะไรแล้วเนี่ยจะเข้าไปหาได้ เจอเริ่มมีความมั่นใจนะ เริ่มมีความมั่นใจ ใครจะเข้าไปเนี่ย พอทะลุเข้าไปนี้ได้ก็เอาเข้าไปแล้วเนาะมันนานเข้านานเข้า เข้าไปเลยตอนนี้ เข้าไป ไปเจอนางมโนรา ก็พูดคุยกันกับ พ่อเขา โอ้ รักลูกสาวเราจริงเนาะอย่างนั้นอย่างนี้เอาจัดแต่งงานอีกรอบนึงอย่างเนี้ย แต่งงานแล้วก็พากลับบ้านกลับเมือง ก็มาอยู่ในเมืองนี้แหละเนี่ยเมืองปัญจาละนี่แหละ กลับมาอยู่เอากลับมาด้วยนางมโนรา นะ แต่ก่อนนะพอเข้ามาทีแรกนะ พูดตอนเข้ามาทีแรกพอได้มาเนี่ย นางมโนราเนี่ย พอมาปุ๊บก็ฝากปีกเอาไว้ กับแม่ยาย นะเอาฝากปีกไว้หน่อยเด้อเนี่ย แล้วก็ฝากหางก็เป็นคนธรรมดาก็งาม ฝากปีกฝากหางแต่ตอนที่มันจะกลับเนี่ย นะ มันขอปีกขอหางคืนนะ ตอนเราอยู่กับความสงบอยู่ความปกติ ไม่มี ตัณหาไม่มีอุปทาน อยู่ได้เมื่อไรตัณหาอุปทานเราขึ้นมันกลับมาเนี่ย มันจะบินได้เลยอ่ะนั้นนางนี่ก็บินไปเลยเนี่ยบินออกทางหน้าต่างนะเนี่ยนางมโนราเนี่ยมันโบยบินไปเลยอ่ะก็เลยต้องตามหาอีก ฉะนั้นเรามาอยู่ที่นี่ เหมือนพระสุทนนะทุกรูปเนี่ยเป็นพระสุทน มาตามหานางมโนรา ซึ่งโบยบินไปไกลไม่รู้บินไปไหนแหละแต่มันก็ไปไปมามาเห็นหางมันอยู่เนาะ นะเห็นอยู่นะนางมโนราไม่ได้ไปไกลอ่ะมันอยู่ใกล้ๆเราอ่ะ ใจเราเหมือนกลับมาพอรู้สึกตัวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็กลับมา พอเราทำความเพียรเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เดี๋ยวเขาก็มาอยู่ด้วยกันเอง นะพยายามบอกให้มันสอนมัน โอ้ยเหนื่อยแทบตายแล้วนะขาก็แทบไม่ไหวแล้วนะเนี่ยอะไรพวกนี้จะไปไหน ยิ่งมองเห็นนะ ยิ่งใจเรามองเห็นร่างกายเป็นอสุภะ ใจมันไม่งามนะฮะใจมันทรุดโทรมเป็นของไม่งามค่อยเปื่อยค่อยเน่า มันมีแต่ความเปื่อยความเน่าความผุพังมีแต่โรคภัยไข้เจ็บไปนู่นเดี๋ยวมันก็เกิดสลดใจนะเกิดสลดหดหู่ใจอ่ะ นะเดี๋ยวมันจะอยู่ของมันเอง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เห็น ท่านถึงบอกว่าบางทีก็บอกว่าบอกนะกายเนี่ยเป็นของยืมเขามานะไม่ใช่ของเรานะ มันเสื่อมตลอดเวลานะ แล้วเราจะทิ้งมันทำไมอ่ะใจนี่ยังจะมัวไปเที่ยวตามสมมติอยู่นะ ไปเล่นไปเพลิดไปเพลินยังอยากไปเป็นนั่นเป็นนี่ตามสมมุติเรื่องอยู่ทั้งที่ร่างกายนี่กำลังจะผุพังแล้วพอกลับมาเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะแต่ใจมันก็จะไปติดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่ว่า ที่จริงกายนี่ก็คือบ้านของจิต บ้านของนางมโนราสุทนเนี่ย ฉะนั้นพอตามกลับมาอยู่ด้วยกันได้เมื่อไหร่เรื่องก็จะจบเท่านั้น หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลาย เมื่อใดก็ตามที่เราออกกายกับใจมาอยู่ด้วยกันกรรมฐานก็จบ มันอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ไปที่ไหนแล้วพออยู่ด้วยกันมันก็แจ้งเรื่องกายไม่ใช่มันอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆมันก็เป็นสมถะละสงบเฉยๆมันจะเกิดการรู้แจ้งอยู่ด้วยกันแต่ไม่ติดกันนะ อยู่ด้วยกับกายแต่ไม่ได้ติดกาย นะอยู่แบบเป็นอิสระกายก็ไม่ติดจิตจิตก็ไม่ติดกายเหมือนที่พระเวสสันดรกับนางมัทรีเนี่ยอยู่ด้วยกัน แต่ไม่มีความผูกพัน เหมือนพระอินทร์บอกฝากไว้นะฝากไว้นะ ฝากไว้เฉยๆนะอย่ายุ่งนะอย่างเนี้ยนางมโนรากับพระสุธนอยู่ด้วยกันอ้าวต่อมาแต่มันไม่ติดกันนะมันไม่ผูกพันกัน แต่ถ้าไม่ผ่านกระบวนการทุกข์ของปัญหาแบบนี้ก็ไม่รู้จักกัน เหมือนกัน กายกับใจเราถ้าไม่ได้ผ่านระบบกรรมฐานตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ากายกับจิตมันก็ไม่รู้จักกันมันไม่แมทกันนะ มันไม่ตื่นมันไม่เกิดการเห็นแจ้งมันไม่เกิดภาวะอะไรที่ ทำให้เกิดการสลดหดหู่ใจเกิดความเหนื่อยหน่ายบางทีเรายังหลงว่าเราอยู่อ่ะบางที นะเป็นกายเรากายเขาเราดีเราเด่นเราเก่งเราโน่นเรานี่จิตมันหลงไปตามสามัญสำนึกเดิมๆดังนั้น ทำให้เป็นสักแต่ว่า อย่าอายนะ ง่วงก็อย่าอายเหงาก็อย่าอายทำได้ก็อย่าดีใจเพราะนี่คือสภาวะธรรมที่มันเป็นธรรมชาติในแต่ละวันขึ้นขึ้นลงลง พระที่อยู่ด้วยองค์ไหนหลับทำความเพียรมาหนักอย่าไปอายเขา นะสู้ฝืนถ้าอาย เป็นเครื่องมือในการชำระล้างจิตให้มันดีขึ้นถือว่าดี แต่ถ้าอายแล้วไม่อยากทำอย่างโน้นอย่างนี้อยากหลบอยากเลี่ยง กิเลสพาไปแล้วอันนั้นนะ นั้นพยายามตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะฮะ ปฏิบัติ ให้กายกับใจมาอยู่ด้วยกันให้พระสุทนกับมโนรามาอยู่ด้วยกันนะ นี่คือเป้าหมายพุทธศาสนา นะแต่เขาเล่าผ่านนิทาน เรื่องสุทนมโนราไว้